สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมโดย Hongdangsurin มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า อาทิตย์นี้มาเร็วนิดนึง สิบสี่นาฬิกานะ สาเหตุที่มาเร็วเพราะว่า สิบหกนาฬิกาติดถ่ายทอดสดแชมป์กีฬาเจ็ดสีวอลเลย์บอลนะ ถ่ายทอดสดจากอาคารนิมิตบุตร สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป วันนี้มวยไทยเจ็ดสีเข้าเร็วนิดนึง มวยไทยเจ็ดสีทั้งสี่คู่ในวันนี้หงแดงมองว่าน่าดูมากๆโดยเฉพาะคู่เอกเป็นการกลับมาอีกครั้งของเพชรภูไทยอบจนครพนม วันนี้เจอยอด อี ที กระเป๋าลิงกี้หนึ่งร้อยสี่สิบ นี่เป็นการกลับมาของทั้งคู่ในรอบปีก็ว่าได้ วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี เหมือนเดิมชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ ขอบคุณ เอฟ ซี นะที่เข้ามาชมบทวิเคราะห์ช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีโดยหงแดงอย่างอุ่นหนาฝาคั่งขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนี่คือหนึ่งกำลังใจของคนทำงานชอบก็ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงก่อนเข้าบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มาดูมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคมนะบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบแปด วันนี้หงแดงเข้าเพียงสองคู่แต่ขณะที่เข้าเพียงสองคู่คู่สามคู่สี่น่าจะออกตัวบังทุนได้ มาที่คู่หนึ่งคู่หนึ่งอาเล็กยอดยุทธมวยไทยเจอกับเพชรนิวัฒน์หรือธนูเงินเกียรติชัชนันท์ร้อยสอง มวยคู่นี้วันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่อเล็กอเล็กเนี่ยเป็นฝรั่งเศสอันตรายนะอาวุธมวยไทยขอบอกว่าหนักแรงทุกลูกกระดูกมวยเบอร์มวยอาวุธมวยไม่ได้เป็นรองนักมวยไทยแม้แต่คนเดียวในพิกัดนี้นะวันนี้เจอกับธนูเงินหรือเพชรนิวัฒน์โอ้โหเกมการชกเดือดเข้มข้น เป็นอเล็กนะชนะน็อกในยกที่สามโอ้โหวันนี้อเล็กเขาบอกว่าแกร่งทั่วแผ่นบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีของหงแดงวันนี้เข้าคู่หนึ่งให้อยู่ไปที่อเล็ก ส่วนคู่สองนะคู่สองเป็นการเจอกันของเด็กจากนครศรี ยอดกันช้างนครศรีเจอกับ คีเลียนพุ่มพันธ์ม่วง มวยคู่นี้วันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่ยอดกันหงแดงมองว่ายอดกันนี่เก๋ากว่าผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะกว่ามองว่าในเหลี่ยมกว่าเกมการชกในวันนี้นะ คีเลียนทำได้ดีมากๆวันนี้มีศอกนะมีศอกมี แทงสู้มีแข้งขวาที่ดูดีมากๆสร้างปัญญาสร้างปัญหาให้ยอดกันได้พอสมควรแต่วันนี้ยอดกันก็ดูว่าแกร่งกว่านะขวางหน้าแทงเสียบหนักๆเสียบแรงๆสุดท้ายคีเลียนเหี่ยวนะเหี่ยวและหมด สุดท้ายยอดกันชนะคะแนนขาดลอยท้ายๆ นี่คือคู่สองหงแดงให้อยู่ไปที่ยอดกันช้างนครศรีวันนี้เข้าสองคู่แล้วมาที่คู่สามมังกรทองเพชรเกียรติเพชรเจอกับพลังบุญหมวดดัดลำปาง เกมก่อนชกนะกูรูเกาจิ้งมองมังกรทองดูดีกว่า ขณะที่ขึ้นเวทีเนี่ยเกมพลิกนะพลังบุญ ดูว่าได้รับความเชื่อมั่นจากกูรูและเกาจิ้งเกมการชกดำเนินไปพลิกไปพลิกมามวยคู่นี้ สุดท้ายเป็นมังกรทองไหลหลุดนะโอ้โหไหลหลุด กูรูเกาจิ้งมองว่าไหลหลุดของมังกรทองนี่ดูว่ามีปัญหาแต่หงแดงมองว่าไม่มีปัญหานะมวยคู่นี้สะอาดมากๆในมุมมองของหงแดงนะคนอื่นจะคิดยังไงหงแดงไม่ทราบแต่หงแดงมองว่าการบาดเจ็บเกิดขึ้นได้กระดูกไหปลาร้าตรงเนี้ยกระดูกต่อระหว่าง แขนกับไหล่เนี่ย คือทั้งหลุดทั้งแตกนะจากการวินิจฉัยทั้งหลุดทั้งแตก หงแดงมองว่ามังกรทองชกครั้งนี้นะ การหลุดและแตกเนี่ยมองว่าพักไม่ต่ำกว่าปีหนึ่ง ปัญหาเยอะแยะมากแต่หงแดงไม่พูดถึงปัญหาแต่หงแดงมองไปที่มังกรทองเรื่องของการบาดเจ็บอะไรก็บาดเจ็บการบาดเจ็บไม่เกิดขึ้นได้ มวยวันนี้หงแดงให้อยู่มังกรทองนะราคา หน้าเสือทุกอย่างกูรูเกาจิ้งพลิกไปพลิกมา เอฟ ซี หงแดงน่าจะออกตัวได้ วันนี้มังกรทองแพ้ขณะที่แพ้ก็ไม่เป็นไร แพ้ ด้วยลูกบาดเจ็บช่วยไม่ได้ มาที่คู่สี่คู่สี่วันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่ไม้สังคำ เกมการชกสนุกมากๆและเป็นคู่ดูเดือดแห่ง สัปดาห์นี้ของช่องเจ็ดด้วยนะเป็นไม้สังคำออกนำไปก่อนนะไม้สังคำออกนำไปก่อนต่อยเอ่อ ราชเดชหล่นให้กรรมการนับแปดหลังจากนั้นราชเดชก็เดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชน สุดท้ายไม้สังคำยุบย่น ราชเดชพลิกกลับมาชนะคะแนนแบบเดือดนะสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดทั้งสามเสียงเลย วันนี้ไม้สังคำแตกด้วยแล้วก็แตกเยอะแตกใต้ตาสองข้างเลย เกมการชกสนุกมากวันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่ไม้สังคำไม้สังคำแพ้ วันนี้สองคู่แพ้แต่ขณะที่แพ้ ก็สามารถ บังทุนเอาตัวรอดได้ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบแปดสิงหาคมขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตาม หงแดงชอบคอมเมนต์นี้มากนะ เอฟ ซี หงแดงทักเข้ามาชอบมากวันนี้ อาทิตย์ที่สิบแปดนะคุณ วุฒิทัน สมคำบอกว่าวันนี้อยู่มวยต่อนะ อยู่มวยต่อไปก่อนหลังจาก มวยต่อของเราที่อยู่ไปเนี่ยต่อแพงๆ ต่อแพงๆก็บังทุนกินสองข้างขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนี่คอมเมนต์ดีๆมาที่มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าวันนี้มาพร้อมบทวิเคราะห์สามฟอร์มล่าสุดเสิร์ฟส่งตรงถึง เอฟ ซี เหมือนเดิม คู่หนึ่งทัพหลวง เพชรเกียรติเพชรหรืออเมืองชุมแพวันนี้ปะทะพรนำโชคสภูมิพัฒน์หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ฟอร์มล่าสุดของทัพหลวงนะ ชนะนอกยกสอง เพชรเจริญชัยนายกเอท่าสาราแพ้นอกไก่ชนสอยิ่งเจริญการช่างชนะนอกยกสองชันชัยชอเกตวินา ขณะที่พรนำโชคพรนำโชคเนี่ย แพ้ดำเดือดตีเจริญเมืองชนะนอกยกสองอิสซานแฟมิลี่มวยไทยแพ้เพชรบางธงสอเดชพันธ์ เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะเป็นมวยขวา ทัพหลวงนี่ประเภทเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว ขวางหน้าแทงศอกคม ที่เด็ดอยู่ที่เตะขาต่อยหมัดหมัดเนี่ยออกได้ดีเตะขาเนี่ยทำได้ดีมากๆขณะที่พรนำโชค พรนำโชคนี่นักเลงเข่านะนักเลงเข่าเข่าในอาชีพ ปล้ำฟัดลัดตีขาแลกขาลุยนอกนี่มีแข้งขวา มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ทัพหลวงชอบไปที่ลูกหนักแรงเตะขาต่อยหมัด ขณะที่คู่ต่อสู้วันนี้เป็นมวยเข่าในขณะที่เข่าในหงแดงมองว่า เดินเนี่ยเข้าค่อนข้างหลวมหงแดงมองว่าทัพหลวงวันนี้อาวุธดูคมกว่าหมัดเท้าศอกขณะที่คู่ต่อสู้เดินเข้ามาเกาะเกี่ยววันนี้คู่หนึ่งหงแดงชอบไปที่ทัพหลวงมองว่าอาวุธหลากหลายกว่าโดยเฉพาะลูกเตะขาต่อยหมัด วันนี้ดูดีกว่า เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้ายังไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่สองคู่สองยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจ็ด วันนี้เจอกับสิงห์อุบลออุดรร้อยสามสิบสามนี่คือดาร์บี้แมตช์ของจังหวัดอุบลนะ ยอดเสกสรรนี่สิบเก้าจากตระการพืชผลอุบลขณะที่สิงห์อุบลสิบเก้าจากพิบูลมังสาหารอุบล ฟอร์มล่าสุดยอดเสกสรรชนะชามะนาวมราชภัฏอุบล ชนะเพชรใหม่เพชรเกียรติเพชร ชนะน็อกยกสามอินซีขาวเจมพาวเวอร์รูปเชียงใหม่ ส่วนสิงห์อุบลนะแพ้น็อกยกสองเพชรนาเคียนผู้ใหญ่อยู่น่าน แพ้ เพชรชวนชมชห้าพยัคฆ์แพ้วุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้า จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะเป็นมวยจังหวะสองจังหวะสามยอดเสกสรรนี่แข้งขวาช่วงชกสวยงามหมัดหนึ่งสองศอกคม ออกได้ดีมากๆเป็นมวยจังหวะสองจังหวะสามอาวุธแข้งนี่คม หมัดขวาดีศอกคมขณะที่คู่ต่อสู้สิงห์อุบลนี่จังหวะสองจังหวะสามเหมือนกันเป็นมวยแข้งขวานะเป็นมวยขวาหมัดขวาศอกคม สรีระรูปร่างดีด้วยกันทั้งคู่มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ยอดเสกสรร ชอบไปที่ฟอร์มการชกชอบไปที่สเต็ปอาวุธเข้าออกรวดเร็ววันนี้หงแดงมองว่ายอดเสกสรรเร็วกว่าสิงห์อุบลนะ มองว่ายอดเสกสรรเร็วกว่าสิงห์อุบลอาวุธเนี่ยดูว่าดูดีกว่าวันนี้มีโอกาสได้รับการชูมือ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่
ฟิล์มกรองแสงกาวเร่ซันคอนโทรลติดรอบคันลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ เอฟ ซี Hongdangsurin ที่ ซี จี ดอนเมือง
มาที่รองคู่เอกเป็นรองคู่เอกที่ล้างตาและแก้มือน่าดูมากๆเป็นมวยจากภาคเหนือด้วยกันทั้งคู่ โปเยแอสสันป่าตองวันนี้ปะทะอัตชัยกีฬาสปอร์ตหนึ่งร้อยยี่สิบสองบอกก่อนมวยคู่นี้เคยชกกันที่วันนะ ชกกันที่วันลุมพินีเป็นโปเยนะแอสสันป่าทองแพ้ อัตชัย กีฬาสปอร์ตมาจากการชกวันในเกมล่าสุดโปเยเนี่ยยี่สิบห้าจากสันกำแพงเชียงใหม่ขณะที่อัตชัยยี่สิบสองจากพะเยา ฟอร์มล่าสุดโปเยแพ้เด่นสินนายกทวีปตะพงชนะนอกยกสี่เพชรกล้าอินไฟสไตล์แพ้อัตชัยกีฬาสปอร์ตอัตชัยกีฬาสปอร์ตเนี่ยแพ้ปานเทพ เอกเมืองนนท์นะที่ช่องเจ็ดวันนั้นโอ้โหสู้ไม่ได้ตัวเล็กกว่า ชนะเพชรทองกอการโลกชนะโปเยแอดสันป่าตองโปเยเนี่ยเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวเป็นมวยขวานะ ขณะที่อัตชัยซ้ายเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดซ้ายในเหนียวแน่น มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่อัตชัยชอบไปที่แข้งซ้ายหมัดซ้ายทางมวยชอบไปที่ในดูแกร่งกว่าวันนี้เบียดชนเบียดชนอัตชัยนี่ มองว่า ทางมวยดูดีกว่าในดูดีกว่าวันนี้ยาวๆอัตชัยแน่นอนกว่าชอบไปที่อัตชัยวันนี้อัตชัยมีโอกาสได้รับการชูมือมากกว่าโปเยแอดสันปัตตอง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยโอ้โหขอบอกว่ายอด Subscribe ยอดติดตามของแดงนี่เป็นธรรมชาติมากๆมาปีนี้นาทีนี้ เจ็ดหมื่น กว่าแล้วขอบคุณ เอฟ ซี ที่ ติดตามและกด Subscribe ให้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาที่คู่เอกเป็นการกลับมาอีกครั้งของคู่ในรอบปีก็ว่าได้นะ เพชรภูไทยอบจนครพนมเพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือคนเดียวกันวันนี้เจอยอด อี ที กระเป๋าลิงกี้หนึ่งร้อยสี่สิบ ยอดภูไทยเนี่ยยี่สิบเอ็ดจากเรนูนครนครพนมนะขณะที่ อี ที เนี่ยจากร้อยเอ็ดยี่สิบหก เพชรภูไทยฟอร์มล่าสุดชนะนอกยกสี่สกุลชัยดับสกุลชัยเล็กดับแปงกองปราบ ชนะอับดุลลาวีนัมมวยไทยแพ้น็อกยกสองนักรบแฟร์เทควันลุมพินีนะนั่นคือไฟสุดท้ายของ เพชรภูไทยที่ ขึ้นชกมวยไทยขณะที่ยอดอีที ชนะพันพยัคฆ์สอสมหมายแพ้ ตักศิลาชอห้าพยัคฆ์ แพ้มรดกเพชรมวยเด็ด เจ็ดแปดเก้านี่คือล่าสุดของยอดอีที เพชรภูไทยเนี่ยขวาขณะที่ยอดอีทีเนี่ยขวาเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่เพชรภูไทยนี่นอกมีแข้งขวาหมัดขวาศอกคมขณะที่ยอดอีทีเนี่ยยอดอีทีในเหนียวแน่นนอกมีแข้งขวา มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรภูไทยชอบไปที่แข้งขวาหมัดขวาศอกขวาขณะที่ศอกขวานี่คมกริบขณะที่ยอดอีทีนะในเหนียวแน่นเดินเบียดเดินชนขาแลกขวาลุยวันนี้หงแดงมองว่ายอดอีทีจะต้องเดินเข้าไปเกาะเกี่ยวขณะที่เพชรภูไทยเนี่ยดักบวกหมัดบวกศอกศอกของเพชรภูไทยหงแดงมองว่าคมกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะยอดอีทีกระเป๋าลิงกี้เบียดเบียดนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าโดย Hongdangsurin มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่อัตชัยกีฬาสปอร์ตชอบไปที่มวยทางซ้ายซ้ายหนักแรง แข้งซ้ายหมัดซ้ายในเหนียวแน่นวันนี้ดูดีกว่าแล้วก็เคยชนะมานี่คือชอบหนึ่งชอบไปที่อัตชัยวันนี้จะเบียดเฉือนชนะคู่ปรับเก่าอย่างโปเยแอดสันป่าตองสนุกส่วนชอบสองวันนี้หงแดงชอบไปที่ยอดเศษสารรถสวยจ่าเจตชอบไปที่ความรวดเร็วมองว่าเร็วกว่านะวันนี้เบียดชนเบียดชนจะเบียดเฉือนชนะสิงห์อุบลดาร์บี้แมตช์จังหวัดอุบลได้แบบสนุกนี่คือชอบสองส่วนชอบสามหงแดงชอบไปที่ทัพหลวงนะหงแดงชอบไปที่ อาวุธหนักแรง แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งขณะที่คู่ต่อสู้ ดูว่าการเข้ามวยนี่หลวมไปนิด วันนี้เข้ามามีสิทธิ์โดนหมัดโดนศอก วันนี้ชอบสามชอบไปที่ทัพหลวง วันนี้จะเบียดเฉือนชนะพรนำโชคสภูมิพัฒน์นี่คือชอบสามส่วนชอบสี่ชี้ไปที่เพชรภูไทยอบจนครพนม วันนี้ซื้อไปที่ศอกลูกหนักแรง คู่ต่อสู้เดินเข้ามาดักบวกหมัดบวกศอก วันนี้มองว่าศอกคมหนักแรงกว่า จะเบียดเฉือนชนะยอดอีทีกระเป๋าลิงกี้ ซึ่งมองว่าช้ากว่านิดๆวันนี้ชอบสี่ชี้ชิดชี้ชัดไปที่ยอดภูไทยอบจนครพนม จะเบียดเฉือนชนะยอดอีทีกระเป๋าลิงกี้ สนุกนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม โดย Hongdangsurin ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ เอฟ ซี หงแดง มีโชคมีลาภปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงเฮงรวยๆกันทุกคน สวัสดีครับ